สวัสดีครับพบกับผมเจมส์เกินร้อยอีก นะ อยู่กันที่เดิมนะครับหม่องเก่าของอูกองอีสานมอเตอร์นะครับ อูนี่ตั้งอยู่ไสนะอูนี่ผมสิบอกให้ ในคลิปนี้แหละว่า ตั้งอยู่ที่ บ้านศาสตร์นาดีนะครับตำบลพรสวรรค์ อำเภอเสลภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เจ้าของอูนะครับ หรือเจ้าของร้านนะ แกเป็นทพ่อผมเองนะครับ ประสบการณ์ 30 กว่าปีนะครับ ผมแก่ว่าไดแกแก่ให้แน่นอนครับ ประสบการณ์ในด้านสร้าง 30 กว่าปีนะครับ แล้วก็ เฮ็ดเกี่ยวกับพวก รถ แทรกเตอร์นะครับรถ แต๊กๆนะครับ สมัยตะกี้นะ ผมก็ใหญ่มาจาก นี่แหละแล้วก็ ถูกอบรมมาแล้วก็ฝึกสอนมา ก็มีพื้นฐานในการซ่อมบ้างนะครับ แต่เจ้าของไปเรียนต่อนะไปเรียนต่อที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ได้เฮ็ดงาน อยู่ในกรุงเทพก่อนนะครับใน ศูนย์รถยนต์นะครับแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ จังกลับมาอยู่ พวกรถแทรกเตอร์นะอยู่ในละเอียด นะช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมา สานต่อแล้วก็เฮ็ดต่อแล้วก็ดำเนินการต่อ ในอู่นี่นะครับเอ้าอย่าบอกกันหลายเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรถเกี่ยวคูโบต้า DC 68G นะครับ ของลูกค้าอำนาจเจริญอีกแล้ว ปีนี้อำนาจเจริญหลายนะครับ คันนี้แกเอาเทิร์นนะครับเทิร์น60มานะครับ เดี๋ยวสิเป็นแบบใด ในรูปแบบใดสีใดนะครับจังไปลองเบิ่งกันไป ไม่ต้องเสียเวลากันไปดูเลยครับ ครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับของลูกค้านะครับอำนาจเจริญนะครับ อำเภอเมือง ตัวนี้นะครับเปลี่ยนนิ้วสปริงราวสปริงนะครับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นใบตัดใหม่นะครับแล้วก็สิมีพวกออเกอร์นะครับใหม่ สิเป็นออเกอร์เลสนะครับ แล้วก็สิเป็นพวกคอสปริงนะครับ สำหรับ ตัวด้านหน้าเนาะ เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆนี่นะครับสำหรับนิ้วสปริง นิ้วสปริงก็สิเป็น เลสนะครับ ยืดหยุ่นได้ ออเกอร์เลดนะครับ ใบตัดใหม่นะครับนี่ ลูกปืนใบตัดไล่ใหม่ทั้งเบิดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นไอ ปากเลดคอเลดนะครับ คอสปริงของเฮานะครับ ครับแล้วก็เซตพวกระบบเกียร์ใหม่นะครับแล้วก็เก็บ เยิ่มซึมนะครับ ระบบไฟทั้งคันนะครับมีไฟเตือนเข่าพัดลมนะครับ แล้วก็แต่ สายดึงดับนะครับ สายไม้นะครับ สติกเกอร์ใหม่ฝาครอบด้านล่างนะครับฝาครอบด้านบนเป็นตัวเดิมนะครับถ้าเฮ็ดสไตล์93ผมสิใส่ตัวเดิม ท่อเข่านะครับท่อปล่อยเข่านะ ตัวนี้ ตีไม้เคาะไม้นะครับเพราะว่ามันเบี้ยวนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งช่วงล่างครับ สำหรับช่วงล่างนะครับเป็นสเตอร์ใหม่นะครับซีลสเตอร์ใหม่นะครับแล้วก็พวกรูเลอร์นะครับ1 2แล้วก็3นะครับตัวหลัง นะ เปลี่ยนออกทั้ง3ตัวเลยนะครับแล้วก็สกีนะครับ นี่นะครับ แท็ก บ่มีหัวฉีกนะครับคันนี้ สกีด้านหลังนะครับล้อน้ำนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแท็กฝั่งขวากัน สำหรับฝั่งขวานะครับก็สิเป็นพวก ล้อน้ำไม้นะครับสกีไม้ทั้ง2ตัวนะครับหน้าหลัง แล้วก็ ฝาปิด ลูกปืนนะครับ ฝั่งนี้ รูเลอร์บ่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตั้งแต่สเตอร์นะครับ เต็มๆหน่อยนะ แท็กเหมือนเดิมนะครับแท็กคันนี้สวย ยังสภาพใส่ได้เลยนะครับใส่ได้โดนนะครับ บ่มีหอยฉีกนะครับ สำหรับฝั่งด้านหน้าฝั่งขวานะครับ จริงๆแล้วรถคันนี้นะ เซตระบบลูกปืนใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ เซตใหม่ได้หลายอย่างเลยนะครับพวกลูกปืน แล้วก็พวกน้ำมันนะครับของเหลวคือพวกน้ำมันไฮนะครับน้ำมันเกียร์นะครับ เบาะยังเสียนะครับหุ้มไม้ให้ทุกคันนะครับออกจากอู หลังคานะครับใส่ไม้ให้ทุกคันนะครับสติกเกอร์สิเป็นสไตล์ DC 70นะครับ แต่ว่าเลขสิเป็น 68G นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหลังอีกรอบนึงด้านหลังนะครับนี่นะครับ ตูดเฮ็ดใหม่นะครับ ผ่าซีนพวก อยู่ตะแกรงนะครับแล้วก็เปลี่ยนตะแกรงด้านล่างเป็นตะแกรงสิ่งนะครับ เป็นโตเป็นหูกลม นะครับ สายพานนะครับสายพานอยู่นี่นะครับ สายพานนี่ใส่ไม้2เส้นนะครับ สำหรับเบอร์66นะครับกับเบอร์104นะครับ มอเตอร์นะครับมอเตอร์ใหม่นะครับมอเตอร์สวิงตัวใหม่นะครับ ตู้นี่ผมยกออกใหม่แล้วก็เฮ็ดฐานให้มัน เบาขึ้นนะครับ เพื่อเวลาเปิดปิดนะครับเนี่ยถังเข่านี่ ถังเข่านะครับ เซ็ตใหม่เลยนะครับ แล้วก็พวกลูกปืนอยู่ใน ลูกปืนที่มันอยู่ในตัวลำเลียงนะครับตัวลำเลียงเข่านะครับ แล้วก็พวก สกรูนะครับ1 2นะครับ ทั้งตัวตั้งตัวนอนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนออก สกรู2ตัวนะครับ สกรู1ตัวตั้งแล้วก็ตัวนอนนะครับ
เย็นมือนั่นบัดนี้
เดี๋ยวรอเดินขึ้นรถขนส่งนะครับ68นะไปอำนาจเจริญ ถ้ามันดังแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ารอบมันต่ำเกินไปนะครับให้เราไป ตั้งรอบขึ้นอีกนะครับ หรือว่าเสียวไว้ซ้ำนี้ก็ได้แล้วก็ใส่อาการ ใส่ การเร่งเอานะครับ เตรียมขนส่งเลยนะครับนี่ DC 68G นะครับ พร้อม อุปกรณ์ตกแต่ง นะครับ ปากเลดคอเลด นิ้วสปริง ออเกอร์เลดนะครับ เกียวดัน นิ้วสปริงคอสปริงนะครับ ครบชุดนะครับ สไตล์ DC 93 นะครับ เน้นสีส้มดำนะครับ ข้างหน้าเน้นเป็นเหลืองนะครับ ใบตัดใหม่นะครับ ระบบเกียร์เช็คใหม่นะครับ เอาครับ โอเคครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับ DC 68G ของลูกค้าอำนาจเจริญนะ จริงๆแล้วคันนี้ ต้องประทานโทษก่อนนะว่า มันมืดเกินไปนะ ผมถ่ายในเวลามืดจักหน่อย มันก็เลยความสว่างมันเลยบ่พอนะ แล้วก็ พวก ขั้นตอนในการเฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายไว้หลายนะ สีสันก็สิเป็นสไตล์ 93 นะครับ ก็ที่เห็นกันนะ ก็ เฮ็ดหลายอย่างคือกันนะครับคันนี้ เกียร์ปั๊มเหมือนเดิมนะครับ เกียร์ปั๊มต้องแกะเช็คนะครับ ถ้ามีรั่วมีซึมมีเยิ้มนะครับ แล้วก็ถ้า หนักๆอีหลีเลย ก็คือเลี้ยวบ่ได้นะครับ เลี้ยวบ่ได้ เดินบ่ได้ เลี้ยวบ่ได้ก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะ เกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะครับ เอาบ่ต้องเว้ากันหลายเนาะมื้อนี้ ก็ได้ชมกันแล้วนะครับ กับผู้ใดที่สนใจรถเกี่ยวนะครับ ก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 092-803-4774 นะครับ หรือ ไปติดตามทาง Facebook อวตารน้อยนะ หรือเพจเจมส์เกินร้อยนะครับ แล้วก็ทางช่องทาง YouTube ก็สิเป็นเจมส์เกินร้อยเหมือนกัน กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดการ คลิปใหม่ๆจากผมนะ เอา คลิปหน้านะ ผมสิพาไปเบิ่งรถเกี่ยวรุ่นใหม่ สไตล์ใหม่ บ่แม่นรุ่นใหม่หรอก DC 70 แต่เป็นสไตล์ใหม่นะครับ เอาง่ายๆคือใส่ 70 เปิดโตสไตล์ใหม่ของอูเจมส์เกินร้อยนะครับ ผู้ใดมักสไตล์ใหม่ แบบ ดุๆดันๆนะครับ ก็จังรอชมนะ <laughs> เอามื้อนี้เจมส์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ